อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เวียเอารถมาให้ชมอีกสักคันครับ อ่า คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เครื่องยนต์พัน อ่า สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับลูกค้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อ่า สวยๆเลย ปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้าเกียร์ธรรมดานะฮะ อืม ทะเบียนสวยๆนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลย ไมล์น้อยมากนะครับ คันนี้ รถเดิมสวยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเลขไมล์ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานเลย เปิด Smart Cab ได้นะครับ อ่า อ่ะ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้า ผ่อนถูกมากๆนะครับ ผ่อน สามถึงสี่พัน บาทนะครับ อ่า คันนี้เลย เอาไว้ใช้งานนะครับ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด แปด เวียนะครับ